หุบไว้หมดนะ เย็นใจแน่จริง
お前はもう死んでいる。
ไปไหนน้องไปไหนน้องไปไหนน้อง
ไปปะ ประธานหมู่เก้ามันไม่รู้
กูมาประธานเหรอประธานเหรอ
อืม
เป็นแค่ประธานหมู่เก้าจะสู้ประธานชมรมเพาะกายอย่างพี่เต้ได้ไงวะ
นี่
โอ้โห
ว่าถอยก่อน
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
โหโดนไปหนึ่งสวมก่อนเลยตรงนั้นน่ะ อาจจะแต
ช้าก่อน ไว้เสาเทียงคือพ่อของเจ้า
ก
หมายถึงคนที่สวมเพื่อนกูอ่ะต้องโดนนี่กูไม่พร้อมนี่กู15 วิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลยไปเลยเฮ้ยต้องมาว่ะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนี่
เฮ้ยเพนยังไม่มีบัฟแดงไอ้สัตว์
คือ ทีมันซ้อน ไวมากนะ
ว่ายังไง
เฮ้ย
เฮียเชื่อกูมันซ้อนไวมากล้างล้าง
ไม่ได้แดกกูหรอก มาดิวะตายมันไม่ตาย เพนแตกใช่ปะกูได้
ใช่
เอาคีปมัน ด้านขวามีใครอีกปะมาหลอดปะ
มีมารอช กูไล่ไปแล้วเฮ้ยมาหลอด 30%
โเคไล่มาตาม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 มา
ไล่ไปแล้วกูไล่ไปแล้ว
โชคดีนะฉันคงต้องไป
อุ้ยเชี่ยมีโดนอีกเฮ้ยใจเย็นนิกมีอยู่คนเดียวห่างจากไกลจากเพื่อนมาก
ก่อน
ค่อยๆค่อยๆ
ไปแล้ว
ไม่ไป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 
ก็กูกลับบ้านแล้ว
สวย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 
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
เออแม่งตามกูเนี่ย
เฮียมันนี่กำลังไปเพิ่งเติมเสร็จ
มันเอาไอ้นี่อยู่มันเอานี่อยู่ ไอ้มังกรม่วงเนี่ย
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรม
กูไม่กลัวหรอกนะเว้ย กลัวแต่กูกลัวไอ้นี่แหละ
เพนมาล้างเนี่ยกูล้างอยู่ยังได้อยู่สวยตรงนี้อีกสอง
สวยสวยแต่กูไปแล้วนะกูไปแล้วนะกูไม่อยู่นะกูไม่มี skill นะหมดนะตอนแรกกูกะจะออกกันเวทครึ่งเดียวโอเคเดี๋ยวกูออกเต็มละ
เฮ้ย ข้างบนครับ
เล่นได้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 
โอเคมันอันติไปแล้วมันอันติไปแล้วมันอันติไปแล้ว
โอเคนี่กูหมดละ
โอ้ยชิตฟิกโอเคฟิก
ต้องดูเพื่อนต้องดูเพื่อนเพื่อนเล่นต่อไหวเปล่ากูไม่ไหวละต้องไปรับกูต้องวิ่งไปรับกลางก่อนแต่ไม่รู้ว่าจะโดนเพนสับแตกหรือเปล่ากูไม่มีโล่ ไปไหนลาวไปไหนลาวครับน้องๆ
เชี่ยได้ด้วย
นี่อย่าเคลียร์เยอะขอดูดเลือดคลิป Yes sir เฮ้ยมียอนฟิลเดอร์ซันมา หุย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  เอาจังอ่ะพี่
เชี่ยมหลบได้หมดเลยแต่ไม่ยอมนะไม่ยอมนะ
เอาจังเลยอ่ะพี่เอาจังเลยอ่ะพี่นายทิ้งยอนขนาดนี้เลยเหรอ นี่แน่ทิ้งยอนนะครับ มาหลอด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 
ลงเลยลงเลยลงเลย
จับมันไว้โอ้ แหวนแหวนแหวนแข่งกันแหวนโอ้โหโอ้โหติดในตัดมาแล้วครับปั๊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 บ legendary ช่วยโจ๊กก่อน เชี่ย มันเห็นกูแล้วเนี่ย ไม่ได้ต้องเอา ต้องขโมยแล้วก็ไป เพนเย็นใจแน่จริง
มึงเอาไปก่อนเลยหนึ่งทีเพ
เย็นใจแน่จริงเย็นใจแน่จริงเย็นใจแน่จริงใจเย็นวิล่าวิล่า
นครับ
no no นิกนิกด้วยมึงด้วยถอยถอย
เออเชี่ยลืมดูเรื่องตัวเอง <laughs> ดูเพื่อนอยู่
กับข้าวกับกับข้าว
ได้เวลาโซโล่ไอ้นี่หรือยัง ได้เวลาโซโล่มังกรม่วงหรือยัง จวบจับ โจ๊กเกอร์ ทำไมนายชอบอยู่ในจุดที่มันแบบเสี่ยงปีนวะ <laughs> กูเห็น minimap ทีไรวะ อารมณ์แบบจะวูบตลอดเวลา อีกกี่บาทเนี่ยอีก180 บาทกูได้เป็นริวแล้วแป๊บนึงนะ ฟาร์มแป๊บ เฮ้ยมาแล้วเว้ยเป็นริว มาแล้วลูกจ้าเฟนริวทูที่หนูอยากได้ เฮ้ย
โอ้โห
ไม่รู้อ่ะมึงไม่โดดไม่โดดไม่รู้ฟาดก่อนอ่ะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เพนแถวบนบนเมื่อกี้เห็นอยู่
ใช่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 มันแอบซุ่มอยู่
นี่
ต้องหาเลือดไปสู้กับมัน อ๋อ ปล่อย ตุ๋ยป้อม ตุ๋ยนะตุ๋ยนะไม่มากันตุ๋ยป้อมนะอ้าวยังไง
อ้าวเพนกูหนึ่งทียอน
อ้าวยังไงยังไงย้อน
ยังไง
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนนะ
ล้างล้าง
เพนเอาเหรอเอาวะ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 ป้อมเอาหัว
เชี่ยเพ น
ถอยครับ ศักดาทุบตึก มึงโดนเพจสับเหรอ
ใช่เนี่ย
เฮ้ยเป็นไงบ้าง สวยจัด เล่นด้วยดิเพื่อน
มาเปล่าหุบไว้หมดแล้ว
มา หุบไว้หมดแล้ว ไปไหนวะเพื่อน นายไปไหนนายไปไหนนายจะไปไหนอย่างนั้นเร่อ
มันหลบ
มาดิครับ
ไม่มีแครี่
お前はもう死んでいる。
อย่าแหลมแม้แต่นิดเดียวครับน้องๆ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
เฮ้ย God Slayer เกิดนะมึงอยู่คนเดียวนะตอนเนี้ย
ไปแล้วไปแล้วถอยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเพนมาเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียโอ้โหทีเดียว
เฮ้ย เชี่ย
อุ้ยโอ้โห
หายละ
เร็วกว่านี้
ได้แล้วได้แล้วถอยมาถอยมาถอยลงมาถอยมา
เร็วกว่านี้
กูโอเคกูรับมึงได้แต่ว่ากูเล่นต่อไม่ได้นะ
ราชัยราชัย
ก็ รับได้อยู่รับได้อยู่รับได้อยู่
วีล่าหายไปเลยเมื่อกี้
<laughs> โอ้ นอน โอ้ไปคุ้มครองไอ้นี่กันหน่อยดิ ทันปะวะ
เติมเสร็จ
ถ้ากูจดเกมแบบนี้มันจะไม่เฟี้ยวอ่ะมันต้องแบบ จบเกมแบบอลังการหน่อยปะวะ
เออต้องอย่างนี้เดี๋ยววะ
ต้องเป็นริว สัก4ชิ้นดิวะ เป็นริวสัก 3 ชิ้นไหม
มาหุบแล้วหุบแล้วเสร็จไปแล้วเสร็จไปแล้ว
เฮ้ยนิกเชี่ยมาด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยดิ ขอหวดหน่อยว่า เดี๋ยวย้อน1ตัว ตูม เรียบร้อย เฮ้ยมีคนเกิดใครอ่ะ เพนมาเฮ้ยจะมาทำไมจะมาทำไมครับน้องๆจะมาทำไมครับ
เป็นตัวลอยอ่ะ
มาทำไมครับ อยากเห็น damage จังเลยว่า damage เท่าไหร่ฟาดอย่างมันเกมนี้ 39.5